นี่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 มาเลยตอนนี้แล้วพี่น้อง นี่ เห็นไหม โอ้มันใหญ่ขึ้นมาเลยพี่น้องนี่ มันผ่าโดผ่า ขี้ยาแต่ว่ามันรีบๆอยู่มันผ่าดันขึ้นมาเลยพี่น้อง นี่น่าตื่นเต้นมากครับผม นี่เลยนี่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  จ้าตาลายเล็กๆอยู่ ไม่น่าเชื่อพี่น้องภายในช่องอาทิตย์ ภายในเดือนเห็นพ้นถึงขนาดนี้ นี่พี่น้องเลยนี่ แต่มันรีบๆอยู่มันอ้วนขึ้นมาพี่น้อง มันสมบูรณ์ขึ้นมาอย่างชัดเจนเลย นี่แล้วนี่แล้วนี่แล้วพี่น้องเลยนี่ จากที่ว่าตาลายมันรีบๆพี่น้องนี่ โคเป๊ะปิดเดียวนี่ ตอนนี้พองสมบูรณ์ขึ้นมาคลั่นพี่น้อง นี่ตอนนี้แล้วตอนนี้แล้ว ตอนนี้ก็ตาลายโตขึ้นมาพี่น้อง โอ้ โหลใหญ่โตเลย ตาลายก็โต นี่ โอ้เต็มคอเต็มคอ มาเลยตอนนี้แล้วมาเลยตอนนี้แล้วพี่น้อง นี่จ้าตาลายเล็กๆพี่น้องเลยนี่นี่ เลยเดี๋ยวมันสมบูรณ์ขึ้นมานี่ โอ้สุดยอดจริงๆเลย นี่เลยนี่ จากตาลายเลยยบยบรีบๆอยู่พี่น้อง อ้วนเม็ดเลย โอ้คุ้มค่าจริงๆ นี่พี่น้องแต่ Hnum thongdang ว่าเห็นแต่ดอกพี่น้องเลยนี่ เห็นแต่ดอกเห็นไหมตอนนี้ แต่นี่พอหลังจากเราฉีดปุ๋ยนี่ไป ปุ๋ยคนขี้มาปามไป Hnum thongdangทั้งเกเดนพี่น้อง มันใหญ่ทะลุขึ้นมาได้ไงนี่นี่ มันแอบอยู่พี่น้องมันลีบอยู่ข้างบนนี่ แต่ตอนนี้มันอ้วนขึ้นเลยพี่น้องทะลายมันใหญ่ขึ้น โอ้เห็นไหม นี่เลย ไอ้ตีเดียวว่ามันไม่ค่อยสมบูรณ์อยู่นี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 ่ นี่เหมือนตรงนี้ เตเดียวว่ามันเป็นระหว่าง ดอกผู้กับดอกเมียอยู่เห็นมาตอนนี้มันกลายเป็นเมียมันติดดอกออกพ้นดีแล้วพี่น้อง มาเลยตอนนี้เหลาพี่น้อง ตาลายตู้เต้าเต้นเลยพี่น้องดิ โอ้ย ต่างโอ้ยเม็ดเลยพี่น้องเออโอ้ตาลายเดี๋ยวมันมันใหญ่ขึ้น จากแต่ว่ารีบๆจ้องจ้อง ตอนนี้บานไปเลยพี่น้อง นี่บางต้นเนี่ยว่ามันไม่มีทาลายอยู่จริงๆพี่น้อง แต่พี่น้องเลยว่าคอแต่มันพองขึ้นพี่น้องนี่ มันเดิมแทงยอดไหมเลยพี่น้อง นี่จะป่าไม้พี่น้องเล่โซดแดนโซดแดนเนี่ยว่ามันรีบๆอยู่พี่น้อง เห็นไหม มันก็พองขึ้นมาให้เห็นทันทีพี่น้อง เมื่อได้รับ ธาตุอาหารที่ถูกต้อง วันนั้นใน Hnum thongdang ขึ้นมามาฉีดปุ๋ย รู้สึกว่าไม่ใช่ก่อยเห็นพี่น้องเห็นไหม มันหลีบมันยบอยู่พี่น้อง นี่ ตอนนี้มันขึ้นมาเต็มเลย แต่มันแอบแอบอยู่กับมันพองดีเลยพี่น้อง